ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาบอกกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคบานปากพลวันอังคารที่สิบหกกรกฎาคมนี้นะครับ มีสามคู่เอกมาให้ทุกคนรับชมนะครับพบกันคู่เอกคู่แรกกันเลยนะครับ โคดำฝาสร้างตัวนี้อายุ สิบสี่ ปีชนมาแล้วเจ็ดไฟนะครับล่าสุดชนะปากพลนะครับหกนาทีชนเรื่อยๆไปหน้ามาหลังนะครับแต่งตัวนี้นะครับ พอโคเคียพยักทองดีหรือว่าไอ้ลูกหม้อนะครับตัวนี้อายุหกปีเป็นหัวไม่วางยี่สิบวางจนกบเหลืองนะครับคู่นี้เซียนฟลุ๊กให้ไปทางไอ้ลูกหม้อนะครับส่วนคู่เอกคู่ที่สองนะครับโคโนดงามนำซับยอดนำใจหรือว่าไอ้ลูกดื้อนะครับตัวนี้เป็นหัวไม่วางจนเรื่อยๆวางยี่ห้านาทีนะครับ ปอโคโนดล่างข้าวราชานนท์หรือว่าทอร์นาโดนะครับตัวนี้อายุหกปีชนะมาหนึ่งไฟล่าสุดชนะซุ่มวังสิบแปดนาทีชนไปหน้ามาลั่งแต่งโปร่งแต่งก้าวหัวใจเป็นนะครับตัวนี้เซียนฟลุ๊กให้ไปทางไอทอร์นาโดนะครับส่วนคู่เอกคู่ที่สร้างโคลังซาดอิกิวซังหรือว่าไอช็อปเปอร์นะครับตัวนี้อายุ หกปีนะครับเป็นหัวไม่วางยีบกชนไปลั่งแต่งนะครับพอโคโนซิลิควันหรือว่าไอฝันทองนะครับตัวนี้อายุเจ็ดปีชนมาห้าไฟล่าสุดชนะซุ่มว่างเจ็ดนาทีชนไปหน้ามาล่างแต่งเช่นกันนะครับคนนี้เสียนพวกไอไปต่างไอฝันทองรองไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดการสั่นในวันถัดไปด้วยนะครับ